การรักเดียวใจเดียวดูเหมือนจะลดน้อยลงไปทุกทีในสังคมทุกวันนี้ เพราะมหาวิทยาลัยชิคาโกได้ศึกษาพบว่าคนรุ่นใหม่วัยยังไม่ถึง 23 ปี พิสมัยเรื่องรักแบบเสรี เปลี่ยนคู่นอนมากหน้าหลายคน จนนำไปสู่การแพร่ระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ต่างจากคนรุ่นก่อนที่อายุไม่เกิน 42 ปีนั้น เป็นกลุ่มที่น่ายกย่องว่าเป็นผู้ประพฤติตัวดีไม่สัมส่อนทางเพศ หากจะหยุดโรคร้ายที่บ่อนทำลายชีวิต ก็คงต้องหันมาสู่ยุคคู่เดียวคนเดียว หรือรู้จักป้องกันก่อนเผลอตัวเผลอใจไปมีเซ็กส์ ที่เรียกว่า safe sex ดีกว่าไหมล่ะครับ
Tell me what it means. I can feel your sweet caress.